เขาชอบคุณที่ตรงไหน แล้วเขาไม่ชอบคุณที่ตรงไหน และถ้าเขาชอบคุณที่ตรงไหน แล้วคุณได้ชนะใจเขาแล้วหรือยัง กดห้าปุ่มด้านข้างเพื่อเป็นค่าครูให้กับแพนด้วย เขาชอบคุณที่ตรงที่ว่าคุณเป็นคนที่ชอบเรื่องราวของการทำบุญหรือเปล่า ชอบนั่งสมาธิหรือชอบสวดมนต์เหมือนกัน ชอบในแนวที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนาแบบนั้นนะคะ จิตใจดี ชอบช่วยเหลือผู้คน อืม ไม่เอาเปรียบ แล้วก็ไม่ชอบในเรื่องราวของการซุบซิบนินทาอะไรใดๆ ที่สำคัญเป็นคนเก่ง รูปร่างหน้าตาดี ทรวดทรงงดงาม ผมยาว ผมสั้นได้ เขาไม่ซีเรียส และที่สำคัญอีกประการหนึ่งคือ คุณเป็นคนที่เข้าใจการเข้าไปคุยกับเขาว่าจังหวะไหนที่สมควรเข้า จังหวะไหนควรอยู่ในที่ของตัวเอง ถึงตรงเนี้ยมันคือในเรื่องราวสำคัญที่เขามองว่าน้อยคนที่จะเข้าใจเขา บางครั้งการที่เขานิ่งเงียบอย่างเงี้ยทำให้หลายๆบุคคลไม่เข้าใจ แล้วก็เอาไปว่าเขาว่าเขาหยิ่งบ้างอะไรบ้าง แต่กับคุณ คุณเข้าใจได้ว่าคนเราบางครั้งก็ต้องการเวลาส่วนตัว ก็เช่นเดียวกันกับคุณอ่ะ คุณก็ต้องการเวลาส่วนตัวบ้างเหมือนกัน พื้นที่ส่วนตัวแบบนั้นน่ะ เขาชอบที่คุณมีพลังงานน่ารักสดใส ไม่ใช่เป็นคนที่ชอบคิดอะไรคิดเครียดดราม่า แล้วก็เอาไปใส่กับเขา หมายถึงอารมณ์ไม่ดี คุณไม่เคยเป็น ต่อให้คุณจะเสียอกเสียใจหรืออะไรก็แล้วแต่ คุณไม่เคยท้อแท้กับชีวิตเขารับรู้ได้ เพราะในเรื่องราวของตัวคุณอะเหมือนกับมันเชื่อมโยงกับความรู้สึกเขานะ คุณเป็นคนที่กัดไม่ปล่อย อันนี้ข้อดีหรือเปล่า กัดไม่ปล่อยในที่นี้หมายถึง ถ้าใครทำไม่ถูกต้องกับคุณ คุณจะไม่ยอมปล่อย แล้วก็จะต้องให้เรื่องนี้มีบทสรุป ไม่ค้างคา เคลียร์ชัดตัดจบ ซึ่งนิสัยเนี้ยคล้ายๆกับเขา ไม่ได้หาเรื่องใครก่อน แต่ถ้าใครเข้ามาและทำไม่ถูกต้อง ไม่ว่าจะกระทำกับตัวคุณหรือกระทำกับใครก็แล้วแต่ คุณจะต้องได้รับความยุติธรรม และบุคคลนั้นๆด้วย คุณเป็นคนที่ว่าจะไม่ยอมเสียเปรียบให้ใคร แล้วก็ไม่อยากเห็นใคร รังแกใคร ถึงแม้จะเป็นเรื่องของคนอื่นในบางครั้งก็เถอะ ก็มองว่าคุณเป็นคนจริงนะ น้อยคนบ้า ที่จะจะเป็นอย่างนี้นะคะ ส่วนมากจะเป็นคนที่เห็นแก่ตัวที่เขาเจอมา ไม่ค่อยได้คิดเรื่องของคนอื่นสักเท่าไหร่ แต่คุณน่ะคิดถึงในภาพรวม ถือว่าใช้ได้ คือมีแนวคิดคล้ายๆกับเขาอะ แล้วที่สำคัญคือ คุณเป็นคนที่พูดจาชัดเจน เด็ดขาด ถูกก็ว่าถูก ผิดก็ว่าผิด ไม่กลัวว่าเขาจะพึงพอใจหรือเขาจะโกรธ อ้อล้อไม่เก่ง ไม่ชอบด้วย ดีก็เสมอตัวจะไม่ชม แต่ถ้าทำผิดเมื่อไหร่ จะขอบอก เป็นเสมือนกระจกเงาให้กับเขาอะ โอเคนะ เขามองว่าคุณอะเป็นได้ทั้งแฟนเป็นได้ทั้งเพื่อน อย่างนี้เดินร่วมทางกันได้ ไม่มีปัญหา และไปดูสิ่งที่เขาไม่ชอบคุณในใจหรือว่า รู้สึกว่าเอออยากที่จะแนะนำก็ได้นะ แต่อาจจะไม่กล้า บางครั้ง ใจร้อนวู่วาม เอาแต่ใจ แต่อาจจะเก็บอารมณ์ได้บ้างในบางครั้ง แต่ส่วนมากแล้วจะชักออกทางสีหน้า ว่าไม่พอใจนะ แล้วบางครั้งก็ชอบพูดตัดบทก่อนที่เขาจะอธิบายเสร็จ หรือไม่อยากฟังคำอธิบายจากเขาสักเท่าไหร่ในบางเหตุผลบางเรื่องราว ถ้าคุณปักใจว่ามันจะต้องเป็นอย่างที่คุณคิด ซึ่งตรงเนี้ยเขาก็มองว่าใจเย็นหน่อยได้ไหมอ่ะ อย่าเพิ่งด่วนสรุปคนอื่น กับสิ่งที่ตัวเองคิดบางครั้งมันอาจจะไม่ใช่ก็ได้ แต่เขาไม่กล้าพูดหรอก เพราะคุณลุกหนีก่อนทุกครั้ง พอลุกหนีจะพูดกับใครอ่ะ พูดกับอากาศเหรอ ไม่ได้ดิ เนี่ยแหละ แล้วที่สำคัญบางครั้งคุณชอบพูดจาข่มเขาหน่อยๆไหม มันก็ออกเชิงเป็นแบบ เออ เขาอยากเป็นผู้นำอ่ะ เออ ให้เขาเป็นผู้นำหน่อยได้ไหม ถึงแม้บางครั้งเราจะรู้ว่าแหละ แต่เราก็แกล้งทำเป็น เหรอ มันใช่อย่างนี้เหรอ อืม ไม่ ไม่รู้มาก่อนเลยนะเนี่ย โอ้ เก่งจังเลย อะไรแบบเนี้ย อยากให้เราแบบ น้อยกว่าเขานิดนึง ถ้าดูแล้วเสมอเขาหรือนำโด่งเขาไปอ่ะ เขาดูไร้คุณค่า และอีกอย่างหนึ่งคือในเรื่องของทรงผมป่ะ อุ้ย มันทำไมละเอียดแบบนี้วะเนี่ย คุณเป็นคนที่ไม่ค่อยได้ใส่ใจเรื่องผมสักเท่าไหร่ไหม บางครั้งก็ไม่หวี <laughs> หวีนิดนึง เขาอยากให้หวีนิดนึง เพราะบางครั้งเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับบุคลิกภาพ คุณอาจจะเป็นคนที่ชอบทรงผมเป็นแบบขี้เกียจก็สวยอะไรแบบเนี้ยนะ หรือขี้เกียจก็หล่ออะไรแบบเนี้ย สลับกับฝั่ง เขาเป็นห่วงคุณน่ะ เออ อยากให้คุณดูดี สารแหน่ และอีกอย่างหนึ่งคือ ในเรื่องสุขภาพเขาเห็นว่าคุณอะทำงานหนักเหลือเกินและ ไม่ค่อยกินข้าวตรงเวลา บางครั้งต้องการที่จะทำให้มันเสร็จไปเลย แล้วค่อยกิน ซึ่งมันไม่ได้ เขามีความรู้สึกว่าสุขภาพเนี่ยสำคัญ มันอาจจะทำให้คุณเป็นโรคท้องอืดท้องเฟ้อกรดไหลย้อน หรือแม้กระทั่งระบบทางเดินอาหารมีปัญหา เฮ้ย อันนี้ออกแนวเป็นห่วง แต่ก็ขอติก่อน ว่าต้องรู้จักปกป้องตัวเองบ้าง รักตัวเองอ่ะเป็นไหม ทำตัวอยากจะเป็นคุณหมอ โถเอาตัวเองให้รอดก่อนเถอะ และเขาก็มีความรู้สึกว่าบางครั้งอ่ะ คุณน่ะ ก็อยากพูดอะไรก็พูดออกมาตรงๆ บางครั้งก็ไม่พูด พูดอ้อมค้อม หรือบางอย่างต้องการให้อ้อมค้อม คุณก็พุ่งพรวดไป จนเขามีความรู้สึกหน้าแหกหลายครั้ง เนี่ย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  อันนี้คือสิ่งที่เขารู้สึกนะคะ และที่สำคัญคือ เขาไม่อยากให้คุณอะโพสต์รูปตัวเองอะ ในรูปแบบที่เซ็กซี่อะ เยอะๆ แต่ถ้าส่งให้เขาดูตามลำพังอะได้ <laughs> ไอ้นี่ เพราะเขา จะรับไม่ได้ เขากลัวว่าคุณอะจะเป็นการที่เช็คเรตติ้ง แล้วเดี๋ยวคนอื่นเข้ามาแทรกแซงในความสัมพันธ์เนี้ย <laughs> พ่อรับไม่ได้ ถ้าคุณเนี่ย ทำได้ตามเนี้ย happy มากเลย เขามองว่าเนี่ยแหละ ใช่แล้ว ตัวจริงตัวตึงของฉัน ฉันต้องการคนแบบเนี้ย มันเป็นการปรับ balance กันได้อะนะคะ ตัวเขาเขาก็ไม่ได้ว่าตัวเขาดีสักเท่าไหร่ แต่อันนี้เราตามที่เราบอกใช่ไหม เขาชอบอะไรในตัวคุณ แล้วเขาไม่ชอบอะไรในตัวคุณ โดยสรุปหักลบกันแล้วอะสิ่งที่ชอบอะเยอะกว่า สิ่งที่ไม่ชอบนั่นอะมันเป็นความคิดส่วนตัวของเขามากกว่า มีความหึงหวงคุณ ไม่อยากให้คุณ ไปแสดงความน่ารักกับใคร เท่านั้นเอง มันไม่ได้สลักสำคัญ คุณไม่ได้ทำอะไรที่มันไม่ดีขนาดนั้นหรอกนะคะ วันนี้ก็จบแล้วนะคะ ประมาณนี้แหละ บ๊ายบาย